สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองในการนะครับเรื่องเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมโลกและในบ้านเรานะครับต้องบอกว่าปัญหานะครับเรื่องของการแบ่งนะระหว่างรุ่นนะครับเขาเรียกว่า Generation Gap นะระหว่างคนรุ่นเก่าคนรุ่นใหม่นะพูดคุยกันไม่รู้เรื่องยืนคนละมุมมองกันคนละด้านนะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นปัญหาทั่วโลกนะครับไม่ใช่เฉพาะในบ้านเรานะเป็นทั่วโลกจริงๆ นะก็จะเห็นว่าบางทีปู่ย่าตายายนะครับกับหลานเนี่ยนะครับคุยกันไม่รู้เรื่องนะมองกันคนละด้านนะ เพราะว่า ประสบการณ์ชีวิตส่วนหนึ่งนะเป็นเพราะว่าบริบทสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปก็อีกส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้นหลายครั้งเนี่ยคนรุ่นเก่าจะใช้ประสบการณ์ส่วนตัวซึ่งอยู่ในสภาพแวดล้อม อยู่ในบริบทนะตอนที่เป็นนะเมื่อ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ หรือแม้แต่ ห้าสิบ ปีที่แล้วเมื่อตัวเองเป็นวัยรุ่นตัวเองเป็นคนรุ่นหนุ่มสาวนะครับซึ่ง บริบทต่างๆมันได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วต่างจากในยุคปัจจุบันซึ่งเรียกว่ายุคดิจิตอล เพราะฉะนั้นข้อมูลข่าวสารในยุคสมัยนี้ก็แพร่ขยายได้กว้างขวางกว่าในยุคเก่า นะครับเพราะฉะนั้นองค์ความรู้ต่างๆของคนรุ่นใหม่ ก็ต้องบอกว่ารู้เยอะนะรู้กว้างกว่าคนรุ่นเก่า ฟังข้อมูลหลากหลายนะครับแต่สิ่งที่คนรุ่นใหม่อาจจะขาดเขาเรียกว่าประสบการณ์นะส่วนคนรุ่นเก่านะสิ่งที่ขาดหายไปก็คือ เอ่อ เขาเรียกว่าจินตนาการนะแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์นะครับเพราะก็เกิดเป็นแกปหรือช่องว่างขึ้นนะเขาเรียกว่า generation gap นะคนรุ่น เอ่อ baby boom นะรุ่น Gen X Gen Y นะครับกับคน รุ่น Gen Z Gen Alpha ทำยังไงนะครับไอตัวแกปนะของรุ่นนี้มันจะ ถูกเชื่อม นะวันนี้จึงมาชวนคุยกันในคลิปนี้นะครับ ชื่อว่า Bridge The Generation Gap นะครับจะเชื่อมประสานนะปิดช่องว่างระหว่างรุ่นเนี่ยได้อย่างไรนะครับเพราะถ้าเกิดไม่ปิดนะช่องว่างระหว่างรุ่นเนี่ยนะก็จะเกิดการแบ่งแยกนะเขาเรียกว่าตัว Generation Divide นะการแบ่งแยกระหว่างรุ่นเนี่ยมันจะนำไปสู่เขาเรียกว่าดิจิตอลนะครับ divide การแบ่งแยกทางด้านดิจิตอล นะมันการแบ่งแยกทางดิจิตอลเนี่ยมันเป็นผลที่ตามมานะจากการแบ่งแยกของรุ่นนั่นเองนะเขาเรียกว่า generation divide นะถ้าเรามองไม่ลึกซึ้งเนี่ยเราจะมองไม่เห็นความสัมพันธ์เชื่อมโยงกัน นะคนรุ่นเก่าซึ่งใช้เทคโนโลยีเก่านะกับคนรุ่นใหม่ซึ่งใช้เทคโนโลยีใหม่ นะมันคนรุ่นใหม่ก็จะมองว่าคนรุ่นเก่าเนี่ยกำลังใช้ของที่มันล้าหลัง นะของที่เอ่อเขาเรียกว่าเขาทิ้งไปแล้วอ่ะนะคนรุ่นใหม่ทิ้งแล้วนะเพราะฉะนั้นถ้าคนรุ่นเก่าเนี่ยนะไม่ upskill นะไม่ reskill ตัวเองขึ้นมานะครับให้ทันคนรุ่นใหม่ ในด้านดิจิตอลเนี่ยอาจจะถูกอมองจากคนรุ่นใหม่นะครับว่าเป็นพวกล้าหลังนะเป็นพวกที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะตกรุ่นน่ะนะตกยุคนั่นเองนะ ถึงแม้ประสบการณ์ของคนรุ่นเก่าเนี่ยจะมีมากนะทั้งประสบการณ์ชีวิตประสบการณ์ทำงานต่างๆนะครับแต่การที่ไม่เปิดฟังคนรุ่นใหม่นั่นเองนะจึงสร้างปัญหาเรียกว่าการ เกิดการนะขาดความเคารพนะครับในคนรุ่นเก่านั่นเองนะเป็นเพราะว่าคนรุ่นเก่าเนี่ยยืนกรานนะยึดมั่นถือมั่นนะนะภาษา ดูเหมือนว่ามีหลักการแต่จริงๆแล้วมันเป็นความยึดมั่นถือมั่นนะถ้าเกิดการเปิดนะก็เรียก open จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเรื่องของไอตัว digital literacy หรือความสามารถทางดิจิตอลเนี่ยไม่ใช่เป็นปัญหาใหญ่เลยนะจริงๆแล้วศัพท์แสงที่ใช้ที่มันดูงงมันน่ะนะจริงๆแล้วมันง่ายมากเลย ก็คือการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆทางดิจิตอลนั่นเอง หรือว่าง่ายว่าคือคนรุ่นเก่าอ่ะนะ เอ่อเปิดใจนะรับรู้สิ่งใหม่ๆแล้วมี openness นะเปิดการรับรู้สิ่งใหม่ๆแล้วทำการ up skill re skill ตัวเองเข้ามา ขึ้นมานะเมื่อทำการ up skill re skill นะตัวเองขึ้นมาเนี่ย มันก็เกิดการเชื่อมต่อกับคนรุ่นใหม่คือสามารถเข้าใจนะคนรุ่นใหม่สามารถที่จะเชื่อมระหว่างประสบการณ์ที่ตัวเองมีนะครับกับจินตนาการของคนรุ่นใหม่ปัญหามันก็หมดไป นะเมื่อ generation gap เนี่ยมันถูก bridge หรือถูกเชื่อมนะครับ เราจะไม่สามารถให้คนรุ่นใหม่มาเชื่อมกับคนรุ่นเก่าได้หรอกนะเพราะคนรุ่นใหม่ก็จะมองว่าคนรุ่นเก่าเนี่ยใช้เทคโนโลยีที่มันล้าหลังล้าสมัยตกยุค นะแต่ว่าประสบการณ์ของคนรุ่นเก่าเองเนี่ยนะที่ จะ มาเชื่อมต่อนะครับกับคนรุ่นใหม่นะในจินตนาการของเขานะในดิจิตอลของเขานั่นเองนะจึงมาชวนคุยกันนะครับนะให้เห็นนะครับเพราะฉะนั้นคนรุ่นเก่าต้องยื่นมือเข้ามานะเราจะคิดว่าคนรุ่นใหม่นะครับจะไปใช้เทคโนโลยีเก่าเนี่ยก็คงยากนะครับสำหรับท่านที่ต้องการเข้าร่วมกลุ่ม ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับที่เป็นกลุ่มปิดพูดคุยทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับก็สามารถเข้าร่วมกลุ่มได้นะครับโดยการส่งรายละเอียดชื่อนามสกุลจริงอายุอาชีพของท่านสมัครเข้ามาในอีเมล address ผมนะครับ นะก็จะเอานำเข้ารวมกลุ่มนะครับและจัดส่ง Meeting ไอ ดี Meeting Password นะในการเข้าประชุมในรายสัปดาห์ช่วงบ่ายวันอาทิตย์นะช่วงบ่ายสองถึงบ่ายสามนะท่านก็ได้ได้รับ Meeting ไอ ดี Meeting Password และสำหรับท่านที่ต้องการร่วมสนับสนุนภารกิจช่องผมนะครับในการให้ความรู้วิทยาทานธรรมทานก็สามารถนะครับร่วมได้ตามบัญชีนี้นะครับหรือเพียงแค่กดดูกดไลค์กดแชร์กดสวัสดีตามนะครับก็เป็นการร่วมภารกิจในช่องผมเช่นกันนะครับต้องขอขอบคุณทุกไลค์แชร์ติดตามนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ